พุทธศาสนาเริ่มแผ่ขยายจากดินแดนของอินเดีย เมื่อพระโคมสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จออกบำเพ็ญเพียร และตรัสรู้ในศตวรรษที่ห้าก่อนคริสตกาล พุทธศาสนาได้เริ่มแพร่กระจายไปยังประเทศใกล้เคียง เช่นเนปาลและศรีลังกา โดยศรีลังกาเป็นจุดแรกที่รับเอาองค์ธรรมเข้าสู่อาณาจักร และจัดตั้งพระพุทธศาสนาในรูปแบบที่เรียกว่าเถรวาทต่อมาในศตวรรษที่สิบเอ็ดและสองพุทธศาสนาได้ถูกนำเข้าสู่อาเซียน และจีนผ่านทางพ่อค้าและนักบวช ส่งผลให้เกิดความหลากหลายในการปฏิบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรูปแบบมหายานซึ่งมีความนิยมในจีน เกาหลีญี่ปุ่นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พุทธศาสนาได้เข้าไปสำคัญในอาณาจักรต่างๆ เช่น ขอมและสยาม ส่งผลให้ศิลปะและวัฒนธรรมในภูมิภาคนี้มีรากฐานจากอุดมคติพุทธ ศาสนาปัจจุบัน พุทธศาสนายังคงมีอิทธิพลอย่างมากในชีวิตประจำวันของผู้คนในเอเชีย สะท้อนความเชื่อศิลปกรรม และวิถีชีวิตที่หลากหลายที่ยังคงมีแนวทางการปฏิบัติที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาและสถานที่